สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามความฝันของหลวงปู่ลึกลับนะคะ ถ้า FC ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ แอดได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ให้เข้ามา2งวดติดๆแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นงวดแรกของแอดที่แอดมาตามนะคะ
ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับผม
เจริญพรเจริญพร
ผมก็บ่ได้มาโดนนะครับ
บ่ได้มาโดนนะ
ฮะ ครับได้ยินข่าวว่าพศเพิ่นว่าถูกสองงวดติดแล้วบ่ครับผม
สองงวดติดเลยได้อพศ
อืมไทบ้านที่บ่ถูกหมดบ้านหมดแม่นบ่ครับ
โอ้ ยก็จะถือ เบิดทิพย์เนาะ เลาะเขตนี่ บ้านหนองกุงคำตะนาก็จะถือเบิดอะ
ครับ
ก็จะมา
เขาเป็นเลขฝันหรือเลขสูตรครับผมอ๋อเลขฝัน
เลขฝัน เลขสูตรบ่เขาเลขสูตร
ครับ
งวดก้อนน่ะเลขสูตรงวดที่มันออก14เลขสูตรได้24 ตัวเดียวล่าง
ครับ
บ่เขาเลขฝัน
อ๋อ 24ออก14
งวดที่มันออก14น่ะ
ครับ
ฝันผู้หญิงกับผู้ชายคือกันนี่ละ
ครับ
ผู้เก่าผู้ไหนมาบอกว่าโอ้ย มากับอัน มือคือจังขึ้นนี้มืออื่นเลขออกสิไหม
ครับ
ก็เลยฝัน ขึ้นที่มันออกงวดที่มันออก14เลยฝัน อันนั้น พ่อใหญ่อันสวัยมา
ครับ
กับ YouTube อีก2คนผู้หญิงกับผู้ชาย YouTube
ครับ
ถือกล้องมาพร้อม แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้า เลยว่าโอ้ย อันพอสวัยเจ้ามานั่น ป่านนี้เลขมันสิออกแล้วเจ้าคือสิมาเอาเลข
ครับ
เพิ่นว่าบ่ได้มาเอาเลขมาลุ้นเลขมาฟังเลขนำหลวงปู่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเลยนอนอยู่หน้ากุฏิ คราวหนึ่งผู้ชายเลย ฮ้องมาว้ายเลขออกแล้วว่าซั่น
ครับ
814เด้อว่าซั่น ผู้หญิงย่างนำก้นว่าแม่นบ่ บ่แม่น314ติว่าซั่น
ครับ
ผู้หญิง เลย เมียก็มายามมื้อเช้า พอดียามมื้อเช้าพศก็มา
ครับ
เรียกว่าพศเจ้าซื้อเลย
อ๋อแบบว่ามีแต่พศใดผู้เดียว
14เลยเด้อว่ะ มีพศผู้เดียวแหม
ครับผม
เจ้าซื้อเลยคันซื้อ3ตัวซื้อ814ให้314นี่แล้วว่ะ
ครับ
ซื้อเลย14ว่ะบ่ต้องกลับเด้อว่ะ เว้ย
อืมถูกตรงๆเลย
ไทบ้านเขาเจ้าก็ไปซื้อเลย14บนล่างอย่างเดียว
ครับ
เขาเจ้าบ่เอาเลข3ตัวเลยนะ
ครับ
งวดนั้น ถือกบาท งวดวังมันออกกัน 96
ครับ
ผู้ชายผู้เก่าหั่นละมาอีกโอ้ยเรียกออกแล้วว่าซั่นพอดีเรียกออกปุ๊บว่า
ครับ
ขึ้นเรียกออกจังมื้อนี้ยามมื้อแลงกูก็สิฝันล้วนนะ
แปลว่าฝันต่องวดฝันคืนเลขออกเลย
เออ บาดนี้หั่น โอ้ยเรียกออกแล้วว่าซั่นผู้ชายผู้เก่าหั่น
ครับ
5อัน69ว่าซั่น039ว่าซั่นกูเลยว่าโว้ยเรียกหยังสิบ้าสิบ่ออกตัวเก่าหั่นดอก คือสิออกไปหมู่บ้านออกไปว่าเงินหนึ่งหั่นสิมาออกอีกแล้วซั่นดอก
ครับ
เออว่าซั่นมันออกตัวนี้แล้วว่าซั่น กูเลยตัดออก039ออก
ครับ
เลยเขียนใส่กระดานไว้ถ้า569
569ออก69
9669เขียนไว้สำนั้นบนอย่างเดียว บ่ต้องกลับบอกก็จะว่าบ่ต้องกลับก็จะว่ากลับคือเขา
ครับ
ใต้บ้านก็เจ้าก็ซื้อ6996บนล่างก็เจ้าซื้อไว้แต่ว่าล่างกับปูเอาล่างไว้อยู่นะ
ครับผม
ล่างกับตัวเก่านี่แหละ ตัว92นี่แหละล่าง
ครับ งวดนี้หลวงปู่ฝันหรือบ่ครับผม ฝันนะ
งวดนี้ก็ฝันต่องวดคือกัน
ฝันต่องวด
ฝันว่าผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้
แต่อันนี้นั่น
ผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้
ผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้ ตีความฝันแล้วกัน ที่ปู่ตีให้ก็อยู่นั่นล่ะหน้ากระดานนั่นล่ะย้อนเขียนผิดจังซี่เด้ของบรรณาการเข้าตรงๆเลยบ่ได้กลับ
ครับ
บอกว่า569เนี่ยเราเขียน596เลยเนาะ
596
<laughs>
เข้าเลย
ว่าเอ้า โอ้ยปู่มันสิบ่ออกตัวนี้ติว่าซั่น
ครับ
แม่นอีหลีออก96อีหลีโอ้ย
ของหลวงปู่ตีได้ตัวใดครับผมอยู่ใน
อันนั้น
หนึ่ง
149
149
ตัวเดียว อันตัวอัน
149 ล่าง 92
9 92อันบ่จักสิเป็นบนจนล่างเด้อเพราะว่าปู่บ่ได้เขียนใส่ล่างไว้เด้อบ่เห็นบ่
ครับ
เพราะว่ามันเขียนอยู่เครื่องกลางบนกับล่างอะนะ
92 ครับผม
มันสิเขียนอยู่เครื่องกลาง
ผู้หญิงเอาเด็กน้อยมาให้ปู่
ผู้หญิงว่า เอาปู่อันเด็กน้อยว่าซั่น ปู่เลยว่าโอ้ยพระสิเลี้ยงเด็กน้อยได้บ่ มันสิมีนมให้มันกินติ
ครับ ครับ
เอาโลดว่าซั่น เว้ย บ่เอาเนาะ เว้ย บ่เอาก็สิวางไว้นี่ดิมันว่า
ครับ
วางไว้หม้องหน้าศาลนั่นแหมเห็นบ่หม้องหน้าศาลหม้องที่มีโต๊ะหม้องที่ปู่ตั้ง
ครับ
วางไว้นี่แล้วว่าซั่นผู้เฒ่าผู้หนึ่งเลยยืนอยู่ข้างศาลนั่น
ครับ
ผู้เฒ่า เฒ่าคักเลยดิ ว่าเฮ้ย สิเอามาไว้หยังนี้ว่าซั่น ก็เลี้ยงเอาตัวว่าซั่น
ครับ
บ่แล้ววางไว้นี่แล้วว่าซั่นวางไว้แล้วก็ไปเลยแหม
เพิ่นวางไว้ให้ก็ไป
วันนี้ปู่มานอนอยู่นี่ เมื่อคืน
ครับ
ว่าน เด็กน้อยผู้เก่าอ้วนๆนั่นล่ะ
ครับ
มันนอนอยู่ซั่น มันไห้มันว่าคิดฮอดแม่ว่าซั่น ปู่เลยกอดปู่เลยตบดากมันอย่าไห้อย่าไห้ว่ะ
ครับ
ผู้ชายที่เด็กน้อยอ้วนๆที่แม่มันเอามาให้ อย่าไห้อย่าไห้ว่ะ มันว่ามันคิดฮอดแม่มันมันว่า
ครับ
ตอนเอามาให้มันยังแดงๆอยู่ดิแดงๆอยู่บ่ทันได้ใหญ่ซ้ำ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยปู่เลยฝัน นอนอยู่นี่ล่ะ มันนอนอยู่ข้างนึง ปู่เลยหันไปกอดมันตบดากมันนะมันไห้
ครับ
มันว่าคิดฮอดแม่มันมันว่า <laughs> โว้ย
ก็เป็นเด็กน้อยก็สิ1กับ2แหล้วเนาะหลวงปู่
เท่านั้นแหละ
ปู่ก็จะเป็นเก้า
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ผู้หญิงผู้ใดสิตีเป็น4ก็ได้เป็น5ก็ได้แล้วแต่นะ
ครับ
ให้แล้วแต่นั่น FC เพิ่นสิตีเอา
ครับ
นี่ล่ะความฝัน
อยู่ศาลบ่มีตัวเลขบ่ครับปู่
บ่มี
เลขศาลเลขหยังบ่มีบ่ครับ
บ่มี
บ่มีเลย
มหาเฮงเพิ่นไปเบิ่งแล้ววัน
ครับ
บ่มี
อาจจะมี149กับ92นั่นแหละ
เท่านั้นล่ะ
ครับ
เมื่อก่อนก็บ่หลายก็เขียนไว้ก็569 แล้วก็92คือกัน
ครับ ครับ
ก็เท่านี้
สองหางส่ำนี้
เท่านี้
ถูกหมดบ้าน
เรียกเบิดบ้าน
บ่ถูกแต่ผู้บ่มาเอา
โอ้ยเขาเจ้าว่า เขาเจ้าเว้าให้กันอยู่ตัว
<laughs> ครับ
ว่าหวยอย่าว่าจะบ่ถือแต่หมาเด้อปู่ก็บ่ถือคือกันเด้อว่ะ เพราะว่ามื้อนั้นเป็นมื้อนั้น เขาเจ้ามาเก็บดูกพอดี
ครับ
มาเก็บดูกพอดีมื้อเลขออก
ครับผม
วันที่30เขาเจ้าเก็บดูกพอดี พอดี4 โมงเขาเจ้ามาเก็บดูกบ่าย 3พอดีเลขล่างออก58ว่าซั่นว้ายผู้หนึ่งซื้อ อันนั้น69 59อิหยังมาซื้อออก58บาทนี่ซั่นเนาะ
ครับ
พอดีเลขใหญ่พอดีเลขบนออก196ว่าซั่นฮือว่า ซุ่มก็เจ้าเฮตึมรวด
ครับ
จะว่าเป็นไดเรียกปูวัดป่าว่าซั่นเขาเต็มบ่ว่าซั่น ดีตัวบ่ถึง3ตัวว่าซั่น
ครับ
เขาเจ้าซื้อ596 569เนาะเขาเจ้าซื้อ
ครับผม
โอ้ย เขาเจ้าว่าโอ้ย น่าสิว่า596เนาะว่าซั่น เจ้าได้สักหลองใส่ปีใหม่นั่นแหล้ว
ครับพอดีเพิ่นได้โชคปีใหม่เลย
เออ เขาเจ้าสองงวดติดเด้
ครับ
บัดนี้เขาไปสั่นเขาวันที่ 1ว่า ปู่ว่าซั่น งวดนี้ตัวใดว่าซั่น เรียกว่าไผอยากถือก็ซื้อเอารถ94กับอัน49กับ92อันนั้นน่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็บ่มันเตรียมกันพากันลงไว้แล้วบ่ มัน
ผู้ใดซื้อก่อนแล้วสิได้ลุ้นก่อน
เออ มันย้านมันเต็มย้านมันอั้นเด้น่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันสิอั้นนะ
ครับ
เลขซุมนี้
4992
คืองวดก่อนเห็นบ่ผู้ใดซื้อทีหลังหั้นบ่ได้96
บ่ได้ซื้อบ่ได้เลย
เออ96
ครับ
ซุมเขาเจ้าได้แต่ซื้อก่อนดิซื้อต้นงวดเนาะเพราะว่าปู่บอกต้นงวดไปเขาเจ้าก็ซื้อโลดนะเขาเจ้าลงไว้เลยนะ
บัดนี้พา FC ไปเบิ่งตัวเลข
น่าไปเบิ่งดู
นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางความฝันของหลวงปู่ลึกลับนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเมืองสำหรับความฝันนะคะ แต่ตัวเลขของหลวงปู่ได้มาก็มี 149 กับ 92 นะคะ FC มาก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ